ผู้อำนวยการโรงเรียนเอี่ยมสุรีย์ อนุบาลเมืองสมุทรปราการ เป็นประธานกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาสีโรงเรียนเอี่ยมสุรีย์ อนุบาลเมืองสมุทรปราการประจำปี 2568 โดยมีครูพงศ์ปณต อาจผักปัง ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาสี กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร รองผู้อำนวยการคณะกรรมการชมรมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเอี่ยมสุรีย์ อนุบาลเมืองสมุทรปราการ ตลอดจนคณะครู บุคลากรทางการศึกษาและคณะผู้ปกครอง นักเรียนโรงเรียนเอี่ยมสุรีย์ อนุบาลเมืองสมุทรปราการเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 1,500 คนสำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาสีโรงเรียนเอี่ยมสุรีย์ อนุบาลเมืองสมุทรปราการประจำปี 2568 ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อฝึกให้นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างในการออกกำลังกายและมีทักษะในการเล่นกีฬา เพื่อสนับสนุนให้นักเรียนหันมาเล่นกีฬา เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองห่างไกลยาเสพติด และเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง รู้รักสามัคคี และมีน้ำใจนักกีฬาเป็นคนดี และเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไป ซึ่งการจัดการแข่งขันกีฬาสีครั้งนี้ แบ่งออกเป็น 5 สีประกอบไปด้วยสีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีฟ้า และสีชมพู โดยมีกำหนดประเภทของกีฬา